สวัสดีค่ะ สวัสดีทางช่อง YouTube นะคะ ทางช่อง YouTube เอ่อเจ๊เอี้ยง Channel แล้วก็ประสบโชคค่ะ ทางช่อง YouTube จะมีสองช่องค่ะ ก็คือเอ่อ เอ่อเจ๊เอี้ยง Channel แล้วก็ประสบโชคค่ะ ทางช่อง YouTube นี่แอดบ่ค่อยได้มาลงหรอกถ้าเก่าก็จะเป็นเอ่อ ลุงแหล่เนาะ จะเป็นอาจารย์แหล่มาลงนะ เอ่อเพราะว่าแอดบ่ค่อยได้มาลงส่วนมากแล้วแอดก็จะมาลงหวยลาวแล้วก็จับคู่ ล่างรัฐบาลไทยแล้วก็จับคู่บนรัฐบาลไทยอ่าแต่ว่าสายเด่นสายดับเนี่ยแอดก็จะมาลงให้สำหรับ สายเด่นสายดับก็คือเอ่อจะเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวแอดจะมาลงให้ทางช่อง YouTube นะคะเนาะสำหรับ สายเด่นสายดับของรัฐบาลไทย อ่านี่ก็จะเป็นข้ามโขงค่ะข้ามโขง ข้ามโขงสายเด่นแล้วก็จับคู่ค่ะท่านผู้ชม อ่างวดที่ผ่านมาก็มานอยู่ค่ะมานอยู่แต่ว่าจับคู่นี่หลุดเด้อค่ะท่านผู้ชมหลุดอยู่แต่ว่า ส่วนมากแล้วมันก็ดุลพินิจเนาะว่าไผจะเล่นตัวใดเนาะแต่ว่าแอดจะบอกตรงๆว่าแอดเล่นอ่า สายวิ่ง อ่าแต่ก่อนจับคู่นี่จับคู่มันบ่เข้าบ่ผ่านแอดก็เลยมามองที่สายวิ่งของอ่าสูตรบน สูตรบนมันจะมีสามตัวอ่าสามตัวสามหางเนาะเขาก็จะไปวิ่งเอาเลยค่ะเดี๋ยวแอดจะบอก สำหรับท่านใดที่สายวิ่งเพราะว่ามันก็ได้ทุกงวดมาได้ทุกงวดเลยค่ะท่านผู้ชม ไปดูที่สูตรค่ะอันนี้คือสูตร สามสหายค่ะ สูตรสามสหายนะคะงวดที่ผ่านมาน่ะก็คือคือมาละสูตรอะค่ะมาละสูตรแต่ว่าสูตรเนี้ยไม่เดินแต่ว่าแอดเลยปรับสูตรนี้ แอดปรับสูตรนี้ค่ะปรับสูตรที่สองนะปรับก็คือเป็นสายเหนือคือกันค่ะเป็นสายเหนือคือกัน อ่ามันก็จะมากอดคอกันมาแบบเนี้ยแต่ก่อนมันก็จับกอดคอกันมาแต่ว่ามันมามาสองงวดแล้วแอดก็เลยปรับสูตรขึ้นใหม่ค่ะ อ่าสูตรนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งสูตรนี้ได้สองห้าเจ็ด อ่าสูตรนี้แอดเด่นไปที่ห้ากับเจ็ดสูตรนี้เด่นไปที่ห้ากับเจ็ดสองก็สวยแล้วค่ะเพราะว่าสองเนี่ยมันจะมาได้อีกบ่ <laughs> อ่าก็มองไปค่ะถ้าสองมาก็อยู่ที่สองหนึ่งสองศูนย์สองเก้าค่ะ ถ้าเจ็ดมา ก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าถ้าห้ามาก็จะเป็นห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าเก้าค่ะแต่ว่าแอดชอบหลักห้าหลักกับหลักเก้าค่ะ แอดอ่าจะโยนใส่ที่ห้าเก้าแต่ว่าแอดจะบอกแล้วว่าแอดบ่จับคู่แอดจะไปอ่า ไปเล่นสายวิ่ง <laughs> เดี๋ยวแอดจะแนะนำค่ะ <laughs> สำหรับสูตรเทียบชนค่ะ สูตรเทียบชนนะคะงวดที่ผ่านมาค่ะมาตั้งตัวเด่นค่ะมาตั้งตัวเด่น อ่างวดนี้จับคอกันมาอยู่ค่ะกอดคอกันมาแต่ว่างวดที่ผ่านมาคือมาตั้งตัวเด่นอ่าส่วนงวดวันที่สิบนี้นะคะวันที่สิบนี่สูตรที่ยี่สิบได้หกกับห้าสูตรที่ยี่สิบสองได้เก้าศูนย์หนึ่งค่ะเก้าศูนย์หนึ่ง อ่า ถ้ามาคู่กันอยู่ที่ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง อ่าหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งจะเป็นได้แค่นี้ค่ะถ้าถ้ามาคู่กันอ่าถ้ามาคู่กันอ่าสูตรนี้เด่นไปที่ห้าสูตรนี้เด่นไปที่เก้าค่ะ แต่มาสายจับคู่เนี่ยแอดคิดว่า อ่าห้าเก้าโอ้เก้าห้าแล้วก็เก้าเจ็ดเนี่ยสวยค่ะเก้าห้าแล้วก็เก้าเจ็ดเนี่ยสวย เก้าสองมันจะมาบอการะวังไว้สองค่ะเพราะว่ามันสามงวดติดละสอง สำหรับสูตรคำนวณค่ะ สูตรคำนวณกับมา งวดที่ผ่านมาก็คือไปชนกันที่ศูนย์บล็อกกอดคอกันมาค่ะ ส่วนวันที่สิบนี้นะคะสูตรที่หนึ่งได้สองกับสี่ สูตรที่สามได้สี่กับห้าโอ้ได้หกกับห้าสูตรที่สามได้ศูนย์เก้าหนึ่งค่ะก็คือศูนย์อ่าเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยจะมีทุกสูตร เป็นอย่างคือแล้วเป็นสูตรบนค่ะ แล้วจะเป็นสูตรบนสังเกตเบิ่งได้เลยค่ะสังเกตเบิ่งอ่าสูตรที่ผ่านมาเนี่ย เนี่ย สูตรเทียบชนเนี่ยก็มีเก้าศูนย์หนึ่ง อืมก็คือมันเป็นสูตรที่แอดจะเอามาจับใจกับอ่า มันเป็นส่วนบนส่วนอ่าจับคู่บนค่ะ อ่าสูตรที่หนึ่งได้สองกับสี่สูตรที่สองได้หกกับห้าสูตรที่สามเก้าศูนย์หนึ่ง อ่าสูตรนี้เด่นไปที่สอง สูตรที่สองเด่นไปที่ห้า สูตรที่สามเด่นไปที่เก้าค่ะ อ่าถ้ามาสามที่นั่งก็อยู่ที่สองห้าเก้า หรือว่าสองห้า หนึ่งค่ะ สองห้าเก้าสวยที่สุดแล้วค่ะ สองห้าเก้าแต่ว่าถ้าเป็นสายวิ่งกันก็จะเป็นที่สองห้าสองเก้าอ่า นี่สูตรค่ะสูตรข้ามโค้งคือบนค่ะไปสายเหนือค่ะสำหรับสายวิ่งแอดจะแนะนำสูตรนี้ค่ะสายวิ่งแอดจะแนะนำสูตรนี้ค่ะก็คือไม่ค่อยพลาดค่ะเนี่ยไม่ค่อยพลาด เนี่ยตามที่แอดวิ่งมาแบบเนี้ยเนี่ยแอดจะวิ่งมาแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมอ่างวดเนี้ย ศูนย์หนึ่งสองอ่ามันก็มาทั้งศูนย์ศูนย์นี่มาสองตัวเลยมาทั้งบนทั้งล่างค่ะแต่ว่าบ่ถึงอ่าบ่ถึงสายเหนือคือเก่าบ่ถึงสายบนคือเก่าวันที่สองมาสี่ห้าหกค่ะ ก็ไปอยู่ที่ห้าบ่หลักห้าอยู่ข้างหลังค่ะ ก็ไปอยู่ที่อ่าบนคือเก่าค่ะ อ่าต่อมาก็หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามมาอยู่ที่ทั้งบนทั้งล่างค่ะ มาทั้งบนทั้งล่างค่ะคือหนึ่งสองแล้วก็สองหกค่ะ หลักสองก็ไปอยู่หลักบนคือเก่า อ่าส่วนวันนี้สองสามสี่ค่ะสองสามสี่ค่ะไปทั้งบนทั้งล่างสองตัวเดียวคือสองเก้าแล้วก็สองหก มาสายเหนือเก่าสายวิ่งนะพลาดเด็กเก่าค่ะ อ่าส่วนงวดที่ผ่านมาเก้าศูนย์หนึ่งค่ะเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งกลับไปอยู่ที่สองศูนย์ค่ะนี่กลับไปที่ศูนย์ที่สายเหนืออ่าส่วนงวดนี้นะงวดวันที่สิบนะคะไปที่เก้าศูนย์หนึ่งเหมือนเดิมค่ะได้ที่เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งอ่าสายวิ่งค่ะ สายวิ่งเขาก็ไปอ่าเน้นเอาที่หกไปที่หลักเก้าเน้นไปที่หลักเก้าอ่าไปเก้าซะยี่สิบอ่า ไปศูนย์ไปหนึ่งซะสิบบาทแบบนี้ค่ะ จะวิ่งแบบนี้ค่ะคือวิ่งบน อ๋อถ้ามันไปลงล่างเขาก็บ่ต้องเอาค่ะ <laughs> ถ้าไปลงล่างเขาก็บ่ต้องเอาเขาก็ไปมองที่สายบนอย่างเดียวเขาก็จะบ่เปลืองทุนค่ะจะบ่เปลืองทุนอ่ามันได้บ่ค่ะมันก็ได้ค่ากับเขาอยู่ค่ะเพราะว่ามันก็อยู่ที่ทุนของเขาเนาะอยู่ที่ทุนของเขาเพราะว่าการเล่นแบบเนี้ยมันมีความเสี่ยงค่ะมีความเสี่ยงแอดก็ บอกแนะนำได้แค่นี้ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแนะนำเกิดนั่นก็ผิดกฎเขาแล้ว อ่าไปดูที่สายเด่นแอดดึงเด่นมาตัวไหนเขามาดูว่าที่แอดดึงเด่นมาตัวไหน อ่าแอดดึงเด่นมาที่ล่างกันบนค่ะเด่นดึงเด่นมาอยู่ที่ล่างกันบนอยู่ที่สองกับสามเน้นไปที่สองรองที่สามค่ะ ส่วนบนกันล่างเด่นไปที่ห้ารองที่หกค่ะเด่นไปที่ห้ารองที่หกเนี่ยอ่าห้ากับหกเนี่ยแอดอยากให้ไปจับกับอ่า เก้าศูนย์หนึ่งค่ะห้ากับหกเนี่ยไปจับเก้าศูนย์หนึ่งค่ะ ตัวจับมันเอ่อถ้ามันมาตามแผนมันก็จะไปอยู่ที่อ่าห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งค่ะหรือว่าเป็นเลขหกก็เป็นหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งก็คือสายเหนือค่ะ แต่ว่าถ้ามาคู่กันค่ะถ้ามาคู่กันนะคะ อ่าสามหกสามห้าสองหกสองห้าเนี่ยสองหกสองห้าเนี่ย มาดีอีหลี มาประจำเลย <laughs> ระวังสองไม่ค่ะ สายตารางค่ะ สายตารางสามสี่ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าเก้าศูนย์หนึ่งค่ะเด่นไปที่เก้ารองที่ห้าเด่นไปที่เก้ารองที่ห้าค่ะ ก็จะเป็นเก้าวนแล้วก็ห้าวนค่ะ ดูที่สายจับคู่ค่ะ สายจับคู่นะคะบนกันล่างค่ะบนกันล่าง บนกันล่างเด่นไปที่ห้ารองที่หกค่ะเด่นไปที่ห้ารองที่หก จับคู่ที่หกหนึ่งหกศูนย์หกเก้า ห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าเก้า ระวังที่หกกับเก้านะคะระวังที่หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน วงกลมไปที่หกหนึ่งแล้วก็ห้าเก้าค่ะ ห้าเก้าเด่นเด่นมือในบอลูว่าจะมาบอแต่ว่าสวยที่สุดเลยคือห้าเก้า ห้าเก้าหกเก้าเนี่ยสวยที่สุดค่ะ สำหรับจับคู่ล่างกันบนค่ะล่างกันบนค่ะ ล่างกันบนนะคะล่างกันบนเด่นไปที่สองกับสาม เด่นไปที่สองแล้วก็สาม จับคู่ที่สองหกสองเจ็ดสองแปด สามหกสามเจ็ดสามแปด ระวังที่หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันค่ะวงกลมไปที่สามหกสองเจ็ดสองแปดค่ะ สามหกสองเจ็ดสองแปดให้ระวังที่ หลักสองค่ะเนี่ยหลักสอง อันนี้ก็คือแนวทางสายจับคู่ข้ามโขงค่ะ ท่านใดชื่นชอบก็จะคอยหยิบจับนะคะท่านผู้ชมท่านใดไม่ชอบก็มองผ่านได้อ่าเพราะว่าทุกอย่างทำไปตามสูตรอ๋อถ้าสูตรเขาเดินอ่ามันก็จะปังถ้าสูตรเขาบ่เดินเขาก็จะตุยก็ไปตามธรรมเนียมละค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าอ่าการตัดสินใจเนี่ยขึ้นอยู่กับ เอ ซี แอดมีหน้าที่ นำเสนออ่านำเสนอเฮ็ดคลิปมานำเสนอว่าอ่าท่านผู้ชมอาจจะบ่มีแนวทางอาจจะมาเจอเอ่อเจ๊เอี้ยงเนี่ย ผู้ใดอ่ามาเจอเจ๊เอี้ยงแล้วก็อาจจะเห็นแล้วอ่ะถูกตาต้องใจเลขตัวนี้ไว้อ่าจังคอยหยิบจับออกค่ะท่านผู้ชม เนาะอ่าทุกอย่างขึ้นอยู่ที่สูตรค่ะขอให้มานขอให้เฮงขอให้ปังทุกคนเลยค่ะสำหรับแนวทางอ่าจับคู่หรือว่าสายเด่นรัฐอ่าอย่าง สาธารณรัฐเนาะ <laughs> ข้ามโค้งค่ะข้ามโค้งวันจันทร์ที่สิบมันมันเฮงปังๆสองทุ่มครึ่งนะคะ